สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า เอาด่วนเดียวไทม์ จานเจมกด เดียวไทม์แสลกกับพ่อคอยเลยจานเจมก็เลย ไปก็สิเลือกตัวประมาณนี้ล่ะมีเด็กบาคุซันนกไฟ โซนิกฟุฟุบุกิแล้วก็โจเซ่ โจเซ่ต้องข่อย จานเจมก็เลือก โซนิก จักรพรรดิเด็ก ทะเลลึก เดี๋ยวตัวยังอีกนะ โจเซ่ ไอ้ก็ ไอ้มุกเมง มุกเมงไรเดอร์ มาเฮาวันนี้ จัดทีมก็สิเป็นประมาณนี้ทีมข่อย ไปเริ่มกันเลย อ่าของข่อยเปิดก่อน ซาไปโชว์มุกเมงไรเดอร์ ยังได้บูทอยู่ มุกเมงไรเดอร์ บูทเข้าไป ชูซับเด็กข่อย ฟูบุกิ ฟูบุกิบัดนี้ เป่าหายโอ้บ่เนาะ มันบ่แห้งเอาบันไดดอก ปุ๊บเรียบร้อย ไปหวานหนึ่ง จึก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 ตอนแรกเขายังกดออโต้อยู่เด้ตอนแรกข่อยนะ มาแล้วของข่อยปะนี้ปืนใหญ่ศูนย์สลาย ยังบ่ตาย ชูจิกไปอีกเทื่อนึง เตะ ตีตีธรรมดาใส่โจเซ่ อ่ะ ตีธรรมดาตูมเข้าไปบ่ตายตูมเข้าไป มาโซนิกฝังสีเงาใส่ทะเลลึก แล้วก็โซนิก ตีใส่ฟูบุกิโชตีธรรมดาเชียวฟูบุกิให้ ให้ไปก่อนเนาะโชระเบิด จักรพรรดิเด็กบ่ตาย จักรพรรดิเด็กอันตีมา ชูฟูบุกิข่อยไปหวันเลย <laughs> ยิกไปใส่โซนิก เตะไปอีก นกก็นานฟ้าบ่สตัน <laughs> นานฟ้าบ่สตันก็หวานเจี๊ยบเลยแหล้ว มาบัดนี้ ชูเข้าไป สับไปโซนิกตีธรรมดาบ่ตาย จักรพรรดิเด็ก ตีไปอีก หงลูกไฟข่อยจิกไป เตะไปเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ชนะ โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ไปแล้วครับ